น้ำปัจจุบันนะครับก็ตำรวจที่ก็ที่ว่าที่ร้านเนี่ยก็โยงกับที่
ขอปืนเลยนะ
เปลี่ยนตำแหน่งแล้วแต่ภารกิจก็ยังคงจะต้องทำ
ปืน
เดิมนะฮะเพราะว่าเป็น
พี่แจ็คเล่นด้วย
ดูแลนักโทษ
เซิร์ฟไหนพี่
มาที่กับเอ๋ย
ยังอยู่ที่เรื่อง ที่
เอาไปดิ
สุรินทร์นะคะต่อสู้กับโจรที่เข้ามาขโมยของ ก็ได้รับบาด
ปืนสีเหลืองใช่ไหม
เดียว คุณผู้ชมเรื่องที่เกิดขึ้น พระรูปนี้เป็นเรื่องจริง
ที่โตแผลที่มือ
ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่คือตำรวจเองก็พยายามหาหลักฐานพยานต่างๆจนท้ายที่สุดแล้ว นะคะ เรื่องขึ้นมาเอง สวนตำรวจภูธรเมืองสุรินทร์สอบปากคำพระสมใจธีรวันโนอายุสี่สิบหกปีพระลูกวัดแห่งหนึ่งในตำบลประสงค์อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เนี่ยนะคะหลังจากที่ได้แจ้งตำรวจบอกว่ามีคนร้ายสามคนบุกเข้ามาปล้นภายในกุฏิเจ้าอาวาสแล้วก็เกิดการต่อสู้กันคนร้ายพยายามใช้มีดทำร้ายจนพระสมใจถูกฟันที่แขนขวาแล้วก็บาดเจ็บที่ใบหน้าเดี๋ยวจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะคะ รวมถึงบอกด้วยว่าขณะที่คนร้ายถูกมีดแทงที่ท้อง จากนั้นคนร้ายก็พากันหลบหนีไป บอกว่า พระที่เกิดเหตุก็พยายามโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านให้ช่วยนำโรงพยาบาลก่อนที่จะแจ้งความกับตำรวจนะคะแต่ท้ายที่สุดตำรวจก็พยายามหาข้อมูลพยานหลักฐานต่างๆ
ซับ ซับ
เพราะว่า ไม่ พระสมใจบอก เป็นคนกุเรื่องขึ้นมาทั้งหมดแล้วก็จัดฉากสร้างเรื่องมาต่อสู้กับคนร้ายจนได้รับบาดเจ็บ
เอาอะไร เอาอะไร
ที่ก็ พาตัวพระสมใจไปเก็บให้เป็นหลักฐาน ร่างกายให้สอบเจ้าพนักงานส่วนทรัพย์สินภายในกุฏิที่เกิด อะไรที่ ทางด้านเจ้าอาวาสวัดเองก็ไม่ได้ติดใจเอาความนะคะก็แจ้งดำเนินคดีในข้อหาลักทรัพย์ให้แล้วด้วย
อะไรก็เป็นเรื่องเป็นราวเนาะแล้วก็ถูกทำร้ายร่างกายด้วย
ต่อเนื่องกันเลยคุณผู้ชมมาดูเรื่องเกี่ยวกับโรคกันหน่อยหลังข่าวไข้หวัดนกไข้เลือดออกทีนี้มาดูโรค ของตัวมือปากเท้าเปื่อย ออกเลยโรคจังหวัด รราชสีมาก็มีการ
ว้าวเลย
พี่อยู่ห้องที่เท่าไหร่อ่ะ เข้าไม่ได้ ห้องสิบสองป่ะ
เออทุกคน
เป็นพื้นที่ในการเฝ้าระวังโรค แล้วก็เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคเนื้อสัตว์โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะมาถึงค่ะซึ่งช่วงเฉลิมฉลอง
หลุดว่ะ หลุดว่ะ วาไปแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวเออไม่ต้องไป เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
อืมตุ๊กตาหล่นแล้ว
เล่นกันเสร็จยังเนี่ย